สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอ๋ย <laughs> เนาะ นะตอนนี้นะครับ พายุนะถล่มนะครับถล่มบ้านกกตูมแล้วนะครับ พี่น้องเอ๋ย โอ้เป็นห่วงแต่ลุงนี้นะครับ ออกหาอยู่หากิน นะครับ โอ้ยเนาะไม่รู้ว่าจะไปหลบฝนที่ไหนนะครับ พี่น้องเอ๋ย นะ โอ้โหลมแรงมากเลยนะครับ พี่น้องนะกำลังนั่งทานข้าวนะครับทุกท่านนี่ เปียกหมดเลยนะครับ พี่น้องนะ เปียกหมด นะครับ ไปดูแม่มาไต่แม่มาไต่เข้าเข้าสงสัยจะเข้าไปใน ในบ้านหรือเปล่า น่าจะอยู่ห้องห้องน้องไอเดียเนาะ นี่ โอ้ย <coughs> เออ ขนาดฝนมาทางนี้นะครับ พี่น้อง หลังคาผม ไม่รั่วนะครับเออแจ๋ว โอ้ยโอ้ ปัดโธ โอ้ มาอย่างแรงเลยนะครับ <coughs> โอ้นี่คือพายุนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เออ เมื่อเช้าก็ทำการต่อท่อนะครับ อุตส่าห์ดันดินเนาะมาด้านนี้นะครับ พี่น้อง <laughs> ตัวนี้สูงหรือสูงเลยนะ โอ้น้ำขังตรงนั้นเลยเนาะ นะ ก็ดีใจนะครับที่ฝนตกนะครับ เพราะว่าน้ำที่นาก็แห้งนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี โอ้ ดูดู ฝนเนี่ยมันไม่แรงเท่าไหร่เนาะแต่มันลมนะครับทุกท่าน ต้นยางเล็กเขาก็ เอ็นไปเอ็นมานะ เฮ้ย อ๋อ กินข้าวไม่อิ่มเลยนะครับพี่น้อง นะ โอ้ลมลมมากเลย นะ อืม เออ แม่มาต่อยสงสัยนอนนอนอยู่ห้องน้องไอเดีย <laughs> เนาะ นี่นะครับ โอ้ยเอาแรงๆเด้อลูกเด้อ น้ำที่นาให้มันเต็มนุ่นน้ำที่สระก็ให้มันเต็มเหมือนเดิม โอ้ครัวผม เนาะ ฝนฝาดสาดเข้าด้านนี้นะ เอฟ ซี เปียกหมดเลย อือหือ มันมืดมาด้านนี้นะพุทธมองนะครับ นะ ทางตรงนี้ไปหาอยู่หากินด้วยนะครับ อืม อ่ะตอนเย็นนี้ก็ สงสัย สงสัยไม่ได้ไปกรีดยางแล้วนะโอ้ได้พักผ่อนนะครับพี่น้อง นะ อืม อือหือ มาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับ มืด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 มาก็ลมแล้วก็ตกเลยนะครับพี่น้อง อ่ะ ไม่รู้ว่าทางบ้านพี่น้อง เอฟ ซี ฝนตกกันบ้างไหมนะครับถ้าตกก็คอมเมนต์มา อ่าใต้คลิปนะฮะ แจ้งให้ผมทราบด้วยนะครับนะทางนี้นะครับพี่น้อง บ้านกกตูม นะครับตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร นะครับฝนถล่มแล้วนะฮะพายุถล่มแล้วนะครับ อ่า โอ้กระสอบใส่ยางผมเนาะ เออออกมาแล้ว ยังไง
โอ้คนกลัวลมนะ
ลมเนาะ
อืม ถ้าฝนนะค่อยไม่กลัวเท่าไหร่
กระสอบพ่อปิว <laughs> น้ำอังเลย
โอ้เราธรรมดาที่จะ
เออ ไม่เป็นไร ดันถมตรงท่อนี่เนาะ อยากให้ตรงนี้มันสูงเพราะว่ารถเหยียบไปเหยียบมา มันไม่แรงเท่าไหร่เนาะแต่มันลม นี่นะต้นผักหวานผมก็ นี่เมื่อสักครู่นะผมทำความสะอาดนะ เอฟ ซี อ่าบริเวณ ขอบรั้วนี่เนาะ อ่า เพราะว่าอยากให้แสงนะฮะ เอฟ ซี มันโดนต้นผักหวานนะครับให้ให้มันโตไวๆเนาะ ต่อไปนี่ต้นยางเขาโตนี่ผักหวานผมไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า <laughs> นะ โอ้ยมาอีกแล้ว โอ้โหด้านนี้เปียกหมดเลย แค่นั่งเปียกหมดเลยนะ เอฟ ซี นี่ นี่นะ ดู แค่เปียกหมดเลย สมุนก็เข้าไปหลบตรงนี้นะฮะ เครื่องสูบน้ำก็โอ้ย ไม่ได้เอาผ้ายางไปปิดไว้เลยนะฮะ เอาโอเคครับทุกท่านเนาะคลิปสั้นๆนะครับเจอกันใหม่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ